ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะหวยลาวเนาะเป็นจังใดแน่ค่ะท่านผู้ชมค่ะให้เด่น แอดให้เด่น5และ0นะคะ ป้าสูตรดั้งเดิมก็58นะคะ สูตร3ยอดเรานะ3ตัวเลยนะ ฐานใช่ไหมถ้าจับ3ตัวก็395 095เนาะ059เข่า แอดมาร์ค53นะคะท่านผู้ชม59ก็เข้าอยู่นะคะเข้าตรงๆแอดก็ว่าอยู่นะหลัก5เนาะ หลัก5ก็จะมี58 54 59 56 53 50สังเกตว่าแอดเขียนผิด95ใช่ไหมแอดขีดค่าเนาะ อ่ะมาดูกัน ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ผลออกหวยลาวนะคะ772059นะคะของเราก็เข้า59นะคะ อ่ะ แต่ชอบนี้มากกว่านะท่านผู้ชม อ่ะคุณยายเข้า20นะสรุปเข้าแล้วจากหลุดไป2งวดเนาะ หยิบจับมาหลุดนะคะ ก็เข้าแล้วนะคุณยาย ตามต่องวดเลยเนาะเผื่อใครเอาไปเป็นแนวทาง ซื้อลอตเตอรี่เร็วๆนะคะ หวยลาวหวยลาวหวยลาวลาวลาว อ้าวตรงกับวันที่1นะตรงกับวันที่1นะงวดนี้นะ เราพัฒนาเขาตรงกับวันที่1เด้อพ่อแม่พี่น้องโอเรียนพันกัน เขียนหวยลาวให้นำก่อนยานอันเนี้ย เราทำสองสูตรใส่กันเด้อใส่กันเลยนะ ท่านผู้ชมขา จุดแบ่งครึ่งเป็นได้ง่ายดีบ่ ลืมเอาแนวใส่ไต อันนี้ก็จะเป็นสูตร3ยอดเนาะ เราจะทำสองสูตรเปรียบเทียบกันนะ อันนี้คือผลนะคะ7 7 2 0 5 9นะคะ เราให้แค่3ชุดแล้วนะ เราไม่ได้ให้เยอะแล้ว เอาแล้ว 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 เอาท่านผู้ชม คงไม่มีใครเหมือนเรานะ งวดนี้เลขชนนะ ระวังเบิ้ล แบบว่าเลขมาชนเบิ้ลนะคะ ระวังเลขหลุด อาจจะเข้าแค่เลขเด่นนะคะ นี่เห็นไหม ตัวเลขมาแค่3ตัวนะ ตัวเลขมาแค่3ตัวนะคะ ที่ว่ามาเบิ้ลนะคะ เอาเลย มี6มี2มี4เลขมาชนแบบนี้นะคะ ชนแบบนี้ คือเลขอาจจะหลุด คือเข้าแต่เลขเด่น ระวังนะคะ เลขอาจจะเข้าแต่เลขเด่น อันนี้ลงให้ดูเฉยๆนะ เนี่ย ลงให้ดูเฉยๆว่า เลขมันมาย้ำกันไง เลขมาย้ำกันนะคะ 4มา2ตัว 2มา2 6มาอย่างนี้นะ เลขมาชนกันนะท่านผู้ชม อ่ะ เอาแล้วมาดูนะ เลขอาจจะเบิ้ลนะเนี่ย เห็นไหม ถ้าเลขมาแบบนี้ เลขอาจจะเบิ้ลนะคะ อ่ะ จอเน้นชุดเดียวเลย 2 2เพราะว่าสังเกตว่าชน อันนี้ชน อันนี้จับตามความชอบนะคะ แล้วก็ น่าจะมาสุดๆ เอาแล้ว ใช่เหรอ ให้ที่เบิ้ลนะ ตามจริงแล้วเบิ้ลก็มี22 44 66นะคะ ไม่ได้จับ จับ22ตัวเดียว จับที่22ตัวเดียวนะคะ แต่สูตรนี้98นะ98 89นะคะ98ให้ระวังนะคะ ใครไม่ชอบตัวเดิมก็ผ่านนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าเลขในชุดมี สังเกตนะ ใครไม่ชอบที่แอดจับก็จะมี98 87 76นะคะงวดที่ผ่านมาหลุดแต้มเนาะอันนี้10 21 32นะคะท่านผู้ชม ก็ลองดูใครชอบนะคะแต่สูตรนี้สังเกตว่าสูตรนี้มานะคะสูตรนี้มา ก็จะมี24 26นะคะ24 26นะคะสูตรนี้มา สูตรนี้ถ้าเป็น2ก็21 23เด่น2นะคะ เลขเด่นไม่ชนกันนะงวดนี้ ศูนย์เดินดีเนาะ เห็นไหมศูนย์มาอีกแล้ว นะคะ